เพื่อนท่านนี้ถามว่าลงไปแล้วลบออกมีผลอะไรไหม เป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ผมเดียวธีเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังนะฮะ ขออ้างอิงจาก ผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์มานะครับ ก็คือดรโกเมนพิบูลโรจน์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านความมั่นคงปลอดภัยทางสารสนเทศนะฮะ มีประเด็นนี้ที่ว่าผมก็สงสัยว่าถ้าเกิดว่าเราเผลอเนี่ยไปโหลด แอปนอก App Store แล้วก็ Play Store มาแล้ว เนื่องจากว่ามีกระบวนการเนี่ยหลอกลวงต้องการที่จะเข้ามาควบคุมมือถือของเราหรือว่า hack มือถือของเรานั้นเนี่ย จะทำได้ไหม นะฮะมันยังสามารถควบคุมได้อยู่หรือเปล่าหากว่าลบไปแล้ว นะลบอย่างเดียวคงไม่พอนะครับเพื่อนครับ นอกจากลบแล้วเนี่ยคุณต้องไปหาแอปพลิเคชันในการที่จะล้างเครื่อง หรือเป็นไปได้คือว่าตั้งค่า โรงงานเลยตั้งแต่ตอนต้นเลย นะเพราะว่า เมื่อไหร่เนี่ยถ้าเกิดเราลบไป มีความไปได้เป็นไปได้ครับว่าผู้ก่อเหตุอาจจะมี ฝังอะไรสักอย่างเนี่ยลงไปในมือถือเราด้วยไหมเพราะว่าเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ย มันมันล้ำสมัยมากฮะ นะผู้ก่อเหตุมันก็จะใช้ช่องว่าง เกี่ยวกับเรื่องการบริการของผู้บกพร่องทางร่างกายนะ เนี่ยมาทำแอปปลอมทำหน้าปกนะส่งให้กับเราโหลดเข้าไป นะครับถ้าเกิดว่าเป็นแอปที่ถูกต้องสิโอ้โหมันไปฝังอยู่ใน App Store หรือว่า Play Store เนี่ยค่อนข้างยาก นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่ใช้มือถือ Android นะฮะ ร้อยละเก้าสิบเลยเนี่ยก็จะถูก hack อย่างนี้ได้ นะครับ ย้ำเช่นเคยอะไรที่เจอนอกเหนือจาก App Store Play Store เนี่ย ห้ามโหลดเด็ดขาด นะครับหากว่าตกเป็นผู้เสียหายแล้วสูญเงินไปแล้ว รีบแจ้งความนะครับที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม หรือถ้าเกิดว่าสะดวกไปสภ.สน.ใกล้บ้านคุณก็แคปหลักฐานแล้วก็ปริ้นเป็นเอกสาร ไปที่สภ.หรือสน.นะครับ